100,000 เยนออกแล้วครับ
ขอบคุณมามีด้วยนะคะ
เซอร์ไพรส์ครับ 100,000 เยน
น้ำตาที่ไหลย้อยไม่นานก็คงแห้งหาย แต่ใจที่ฮักอ้ายไม่มีวันลืมได้ลง ให้อ้ายกับเขารักกันผูกพันมั่นคง จะขอใช้คำว่าปลงเยียวยาแผลใจตัวเอง เหมือนพลัดตกหลังควายมาโดนตอไม้ ยิ่งโชคดีที่ไม่
ขอบคุณ ขอบคุณพี่นโมด้วยนะครับ 100,000 เยนนะครับ
สวัสดีครับ FC บอสโจ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หายใจเข้าหายใจออกก็มีแต่สาวน้อยคือเก่าคือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับมาช่วงกลางคืนนะครับ มาติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเฮานะครับ เป็นการเล่นคอนเสิร์ตรอบที่ 2 นะครับ หลังจากรอบบ่ายนะครับ ไปเล่นอยู่ตลาดไทยญี่ปุ่นนาริตะนะครับ ก็ได้พักผ่อนบ่กี่ชั่วโมงครับ ก็กลับไปเล่นที่โตเกียวนะครับ ที่ร้านยิ่งรักชินจูกุนะครับ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับร้านอาหารแห่งที่ 2 นะครับ ของมื้อนี้นะครับ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตปิดท้ายนะครับ มื้อนี้ก็ในร้านอบอุ่นนะครับ น้องร้องเพลงนะครับ สนุกสนานนะครับ มี FC แฟนคลับลุกขึ้นมาฟ้อนรำนำนะครับ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ มีแฟนเพลง FC ขึ้นมาเต้นนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ให้นะครับ พี่เข็มนะครับ ไปดูแลน้องเสื้อดำแน่นะครับ <laughs> ไปดูแลน้องเสื้อขาวแน่นะครับ เป็นภาพอีหยังที่น่าฮักนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ มีแสนแตกที่ผู้ชายเข้าครัวเว้าไว้คลิปที่แล้วนะครับ มี FC นะครับ ลาวชื่อนะ คุณนะโมนะครับ กับคุณพี่รันนะครับ มอบมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋ง 100,000 เยนนะครับ คอนเสิร์ตตอนแลงมื้อนี้นะครับ มาลัยนะครับ ก็มาลัยหลายนะครับมื้อนี้นะครับ ตอนช่วงหัวค่ำนะครับ เป็นคอนเสิร์ตปิดท้ายนะครับ น้องก็คิดว่านะครับสิได้หลายพอๆ กับกลางเว็นนะครับ ช่วงหัวค่ำนะครับ เพราะว่า FC แฟนคลับเบิ่งแล้วที่มานั่งอยู่ร้านอาหารยิ่งรักนี่ครับ เป็น FC ที่พอสิมีกะตังแหน่ <laughs> ว่าซั่นเถาะครับ นะครับ มอบมาลัยให้อีหล่านะครับ คนละ 30,000 40,000 นะครับ คนละแสนก็มีนะครับมื้อนี้นะครับ ก็เห็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ บรรยากาศต่างๆ นะครับ เดี๋ยวผมสิมาคุยเรื่องนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็บอสโจเพิ่นก็ได้นะครับ ปูทางไว้ให้น้องนะครับ สำหรับออกมานะครับ ต่างแดนนะครับ ต่อไปนะครับ น้องสิไปเล่นอยู่ไสนะครับ FC แฟนคลับ FC ก็ให้การตอบรับนะครับ นี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แต่ว่าบอสโจนี่เพิ่นไปอยู่เมืองนอกเมืองนามาก่อนแล้วนะครับ เพิ่นมีลู่ทางแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการปูทางให้ลูกสาวนะครับ น้องสิมาได้ช่วงปิดวงนะครับ ปิดวงเดือนช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงนี้แหละครับ ช่วงเดือนพฤษภา มิถุนา กรกฎานี่ครับ ช่วงนี้หน้าฝนเพิ่นสิปิดวงนะครับ สำหรับหมอลำนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สามารถออกมานอกประเทศนะครับ ออกมาเล่นมินิคอนเสิร์ตได้นะครับ ตลอดเลยนะครับ นี่ถือว่าเพิ่นก็ปูทางมาให้ลูกสาวนะครับ เป็นความคิดที่สุดยอดนะครับ สำหรับบอสโจนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับที่ว่าบอสโจนะครับ เพิ่นมองเห็นนะครับ มองเห็น มองการไกลนะครับ ที่พานะครับ อ๋อมแอ๋มกับพี่เขมมานะครับ สำหรับรอบนี้นะครับ บ่ธรรมดานะครับ ต่อไปนะครับ พี่เขม ผมเดาได้เลยนะครับ พี่เขมกับอ๋อมแอ๋มสิดังทะลุไปหน้านะครับ เพราะว่าหยังบ่ครับ เพราะว่านี่ครับ เพิ่นมานะครับ ดูแลอีหล่านะครับ มาดูแลอีหล่า มาคอยนะครับ เป็นบอดี้การ์ดให้สำหรับพี่เขมนะครับ ดูแลนะครับ ส่วน ออมแอมนะครับ เพิ่นก็ดูแลเรื่องนะครับ การแต่งตัวแต่งหน้านะครับ ดูแลพวกเสื้อผ้าให้น้องนะครับ อาจสิมีการปรึกษากันว่าใส่ชุดใดชุดใดนะครับ แต่ละมื้อที่ออกไปคอนเสิร์ตนะครับ หรือออกไปเที่ยวนะครับ ส่วนพี่เข็มก็คอยดูแลน้องนะครับ คอยยกกระเป๋าหิ้วกระเป๋านะครับ สิเห็นได้จากมื้อเพิ่นเดินทางมาถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับ พี่เข็มเพิ่นก็ลากกระเป๋าให้ออมแอมนะครับ ก็เป็นการดูแลน้องๆ นะครับ สำหรับพี่เข็มเฮานะครับ ผมว่านะครับ สองคนนี้นะครับ พี่เข็ม กมลชัยนะครับ กับออมแอมนะครับ กลับไปนะครับ หลังจากคอนเสิร์ตเปิดฤดูแล้วนะครับ วันที่ 21 กันยานะครับ พี่เข็มกับออมแอมสิเป็นสองคนที่ดังนะครับ บ่เชื่อจั่งเบิ่งนะครับ จั่งคอยติดตามต่อไปนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นมาอยู่กับอีหล่าเนี่ยประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ มาประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ มาอยู่กับน้อง คลุกคลีกับน้องนะครับ ซ่อยเหลือน้องนะครับ ต่อไปนะครับ แฟนคลับ FC เขาเล็งเห็นนะครับว่า โอ้ สองคนนี้นะครับ ออมแอมนะครับ หรือพี่เข็ม กมลชัยเนี่ย มาดูแลน้องนะครับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็สิคอยเหลือ ซ่อยเหลือนะครับ ซัพพอร์ตนะครับ สำหรับอ้ายเข็มนะครับ หรือว่าน้องออมแอมนะครับ ถึงสองคนนี้ครับ เพิ่นสิมี FC แฟนคลับนะครับ มีพ่อฮักแม่ฮักอยู่แล้วนะครับ แม่ฮักพ่อฮักของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มาช่วยเบิ่งช่วยแยงอีกนะครับ แฮ่งสิปังๆ ไปหน้านะครับ สำหรับอ้ายเข็มกับน้องออมแอมนะครับ ตลอดไปถึงนะครับ ตลอดจนพี่พีทนะครับ คุณพีทนะครับ แอดมินของสาวน้อยนี่แหละครับ ผู้นี้ก็สิ แต่ก่อนบ่มีคนรู้จักนะครับ พอมาทัวร์กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพิ่นดังขึ้นมาทันทีเลยครับ มีคนรู้จักหลายนะครับ สำหรับคุณพีทนะครับ ก็ถือว่าผู้ใดอยู่ใกล้น้องนะครับ ก็ถือว่าสิประสบความสำเร็จนะครับ มีชื่อเสียงนะครับ ก็จั่งเบิ่งกันต่อไปนะครับ คิดดีทำดีนะครับ สิ่งดีๆ ก็จะตามมานะครับ พี่น้อง ก็จะให้พี่น้องคอยติดตามต่อไปว่าสิเป็นคือผมเว้าบ่นะครับ สำหรับพี่เข็ม กมลชัยกับออมแอมนะครับ หรือคุณพีทนะครับ แอดมินสาวน้อยนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้ชายเข้าครัว พากินพาเที่ยวนะครับ ขอบคุณครับ